เจริญพรทุกท่าน ข้างหลังได้ยินไหม ใครไม่ได้ยินยกมือ เบา เบาพวกเราก็เงียบๆหน่อยก็แล้วกัน เดี๋ยวมันก็ได้ยินเองอะนะ สมัยพุทธกาลหลวงพ่อยังเคยสงสัยว่าพระฟังเทศน์ทีหนึ่งตั้ง500 องค์ พระพุทธเจ้าไม่มีไมโครโฟน นะ แสดงว่าบ้านเมืองมันเงียบ ไหนคนไหนเป็น คนไข้ชิมาโตบ้างยกมือซิมีไหม อ๋อทางนี้นะ นี่รุ่นน้อง หลวงพ่อเป็นก่อน เวลา ครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นนะไม่เกิน หลวงพ่อจะพยายามให้สั้นที่สุด เพราะพวกเราเดี๋ยวจะโมโหหิว นะ เวลาหิวแล้วโมโหง่ายรู้สึกไหม เวลาเหนื่อยก็โมโหง่าย เวลาง่วงก็โมโหง่ายนะ อย่างช่วงนี้เริ่มโมโหหิว ถ้าให้ไปกินก่อนแล้วมาฟังเทศน์ก็ง่วงก็โมโหง่วงอีกนะ เวลาที่เราสัมผัสหรือกระทบ อะไรที่มันไม่ชอบใจ ความหงุดหงิดมันจะเกิดขึ้น เรียกโทสะภาษาพระเรียกโทสะ ความโกรธมันจะเกิดขึ้นมันรำคาญหงุดหงิด งั้นเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย มันไม่เจ็บป่วยเฉพาะร่างกาย จิตใจมันจะหงุดหงิดไปด้วย หรือจิตใจมันจะมีโทสะ อย่างพอได้ยินทีแรกว่าเป็นมะเร็งนะ โทสะอันแรกเลยตกใจ นะบางคนกลัวตกใจกังวล นี่กิเลสตระกูลโทสะทั้งหมดเลยนะ ถามว่าตกใจแล้วหายจากการเป็นมะเร็งไหมไม่หายใช่ไหม กลัวแล้วหายไหมไม่หาย กังวลใจแล้วมันจะหายไหมมันก็ไม่หายนะ เพราะงั้นในความรู้สึก ตระกูลโทสะที่มันเกิดขึ้นนะ มันเป็นส่วนเกิน ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยมันมาบั่นทอนจิตใจของพวกเรา โดยไม่มีความจำเป็นนะไม่มีประโยชน์ แต่อยู่ๆจะไปบอกว่า ทำใจให้สบายนะส่วนมากชอบปลอบกันบอกทำใจสบายๆนะสบายอย่างโน้นสบายอย่างนี้นะ ถ้าเป็นคนไข้ก็อยากจะย้อนบอกแกลองมาป่วยดูบ้างสิ <laughs> แกมาพูดอยู่ได้ทำใจให้สบายนะ ลงแกป่วยนะแกคงชักดิ้นชักงอยิ่งกว่าฉันอีกนะ เนี่ยถ้าเราสังเกตให้ดีนะเวลาร่างกายเจ็บป่วยนะ หรือร่างกายไม่สบายเนี่ยจิตใจมันพลอยไม่สบายไปด้วย พระพุทธเจ้าท่านถึงสอนบอกคนทั่วๆไปเนี่ย เวลาร่างกายมันเจ็บป่วยเนี่ยเหมือนถูกยิงด้วยธนูดอกที่หนึ่ง ยิงเข้ามาที่ร่างกาย แล้วมันจะซ้ำดอกที่สองเข้าไปที่ใจคือจะทุกข์ใจขึ้นมาด้วย ถ้าเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าจริงนะ ความทุกข์มันจะอยู่ที่กายเท่านั้นมันจะเข้ามาไม่ถึงใจ นี่บางคนมันก็เพี้ยนหนักนะบอกถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วก็ร่างกายไม่เจ็บป่วย ไม่เงกแน่ <laughs> พระพุทธเจ้ายังอาพาธเลยนะพระพุทธเจ้ายังลำบากเลย มันคิดเอาเองอะพระอรหันต์ไม่ใช่หุ่นยนต์นี่หว่า <laughs> มันก็เจ็บเป็นอะ แต่ว่าสิ่งที่ท่านต่างกับพวกเราก็คือ ร่างกายเราเจ็บในใจเราเจ็บไปด้วย ใจเราเดือดร้อน แล้วก็ใจที่เดือดร้อนเนี่ยนะมันไปขยายความทุกข์ทางร่างกายให้มากขึ้นได้ด้วย นะ มันไปกระทบถึงร่างกายได้ด้วย เนี่ยตรงนี้หลวงพ่อสังเกตมาได้ตั้งนานแล้วตั้งแต่หลวงพ่อยังเป็นฆราวาสยังไม่ได้บวชนะ หลวงพ่อสอนกรรมฐานกับเพื่อนเพื่อน เพื่อนผู้หญิง หลายคนนะ พอมีรอบเดือนเนี่ยปวดมากเลย ต้องกินยานะปวดทนไม่ไหว หลวงพ่อบอกให้ดูที่ใจนะลองสังเกตที่ใจเลย ใจนั้นไปขยายความเจ็บปวดขึ้นมานะ ให้รู้ทันใจที่ไม่ชอบใจที่หงุดหงิดใจที่กังวลนะ รู้ทันเข้าไป อย่างพอมีรอบเดือนขึ้นมาเนี่ย มันเจ็บมันปวดจริงนะมีส่วนหนึ่ง เจ็บปวดจริง แต่ว่าใจที่ไม่สบายใจใจที่หงุดหงิด มันไปขยายความรู้สึกเจ็บปวดนะให้รุนแรงมากขึ้น บอกลองสังเกตดูเลยใจเนี่ยมันมีโทสะมันมีความไม่ชอบเกิดขึ้น เขาไปหัดสังเกตนะปรากฏว่า ตั้งแต่นั้นไม่ต้องกินยา นะไม่ต้องกินยา งั้นเวลาที่เราเจ็บป่วยเนี่ยนะอย่างเราเป็นคนไข้มะเร็งเนี่ย เดี๋ยวก็เจาะเดี๋ยวก็เจาะนะ หมอก็อยากรู้อยากเห็นอะไรตลอดเวลาทุกวันทุกวันนะเรียกพยาบาลมาเจาะเราอ่ะ เรายังนึกไปเจาะหมอบ้างสินะ สั่งเอาสั่งเอานะ บางทีหมอสงสัยโน้นสงสัยนี่นะความสงสัยของแกแหละทำให้เราเจ็บใช่ไหมอ๋อ เนี่ยถ้าเราภาวนาไม่เป็นนะต้องหงุดหงิดตายเลยนะ นี่หลวงพ่อไม่สบายเนี่ย นอนโรงพยาบาลไม่ได้กลับวัดเลย4 เดือนกว่า นะ ให้ยา พอให้คีโมเสร็จนะมาเก็บเป็นไข้ นะ อาจารย์ก็ไม่ให้กลับนะ แล้วก็พอหายไข้เนี่ยเหลืออีก 2-3 วันจะให้คีโมอาจารย์ถามจะกลับไหมบอกไม่กลับไอ้ขี้เกียจกลับไปกลับมานะไปเดี๋ยวต้องมาอีกแล้ว อยู่โรงพยาบาล4 เดือนกว่าๆพวกพยาบาลบ้างหมอบ้างนะชอบมาถามหลวงพ่อ หลวงพ่ออยู่โรงพยาบาลเนี่ย ตั้งนานแล้วเบื่อไหม นี่ถามเบื่อไหม ไม่เบื่อหรอกเบื่อเป็นโทสะ นะ ทั้งหมอทั้งพยาบาลนะฟังแล้วงงพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะ ถ้าภาวนาถึงจะรู้ถ้าไม่ปฏิบัติไม่รู้หรอก ถ้าเราเบื่อแล้วเราได้กลับหรือเปล่า เราก็ไม่ได้กลับใช่ไหม ยังไงอาจารย์ก็ไม่ปล่อย ไม่ให้พ้นกรงเล็บ นะ <laughs> หลุดมาแล้ว เข้ามาอยู่ในอุ้งมือแล้วไม่ปล่อยแล้วนะต้องดูอย่างดี ปลอดภัยแน่นอนถึงจะปล่อยนะ เนี่ยเวลาเราไม่สบายนะใจเรามักจะกังวล ใจเรากลุ้มนะ เวลาเขาจะมาเจาะเลือดจะมาผ่าตัดอะไรนะมันเจ็บมากกว่าความเป็นจริงนะ เจ็บมากกว่าความเป็นจริง แต่ถ้าเราหัดภาวนาเป็นนะ เวลา หมอเขามาทำหรือพยาบาลเขามาทำอะไรในร่างกายเราเนี่ย อย่างมาเจาะตรงโน้นมาผ่าตรงนี้อะไรเนี่ยนะ ความรู้สึกเจ็บนั้นส่วนหนึ่งนะแต่วิทยาการสมัยนี้มันดีมากนะมันจริงๆแล้วไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่หรอก มันเจ็บเพราะเราตกใจเรากลัวมากกว่า นะในทางวิทยาศาสตร์ช่วยเราเยอะ ความเจ็บปวดจริงๆนะน้อยเทียบกับคนไข้รุ่นก่อนคงเทียบกันไม่ติดหรอกรุ่นก่อนนะคงเจ็บจริงๆอ่ะ รุ่นเราเดี๋ยวนี้ยาแก้ปวดยาชายาโน้นยานี่เยอะแยะไปหมดเลยนะ ยิ่งป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยมีกระทั่งยาผีบอกนะคนโน้นบอกคนนี้บอกนะให้กินโน้นให้กินนี่เชื่อมันตายแง่แง่เลยนะ กินยาที่หมอให้ก็พอแล้วนะกินโน้นกินนี่เข้าไปอีกไม่ไหวอ่ะนะ เนี่ยเวลาใจมันกังวลนะไหม เขาจะผ่าอะไรเนี่ยมันกลุ้มใจสมมติจะผ่าใส่พอร์ต กลุ้มใจตั้งแต่ยังไม่ผ่าแล้ว ได้ยินว่าจะผ่าก็กลุ้มใจ ผ่าเสร็จแล้วโอ้ย่ำแย่ หลวงพ่อมีรอบหนึ่งนะให้คีโมเสร็จแล้ว เป็นฝี ที่ทวารหนัก นี่ แล้วก็ไปผ่า พอผ่าเสร็จแล้ว หมอก็ให้ยาเลย สั่งพยาบาลไว้คืนนี้จะต้องปวดมาก นะเตรียมมอร์ฟีนไว้เลยนะจะต้องให้มอร์ฟีนหลวงพ่อแล้วเพราะว่าจะปวด นะ พอตกเย็นนะตกสัก6 โมงเย็นพยาบาลมาแล้วมาหลวงพ่อมาฉีดมอร์ฟีนเราถามฉีดทำไมวะ นะบอกเดี๋ยวปวดเดี๋ยวปวดปวดแล้วจะบอก นะ ปรากฏว่าไอ้ที่ว่าจะต้องใช้มอร์ฟีนอะไรนะเตรียมไว้อย่างเดียวกินพาราเม็ดเดียวเอง นะ เพื่อให้พยาบาลสบายใจได้กินแล้วนะ ทำไมเราเจ็บน้อยอ่ะ เจ็บน้อยส่วนหนึ่งนะหมอเก่งวิทยาการดี อีกส่วนหนึ่งใจเราสบายใจเราไม่ตกใจ นะเพราะฉะนั้นใจเนี่ยถ้าดูแลไม่ดีมันจะไปขยายความรู้สึกเจ็บปวดให้เกินความจริงนะ เพราะฉะนั้นเราคอยรักษาใจของเรา เราจะรักษาใจได้ยังไงใจมันอยู่ที่ไหนยังไม่รู้เลยนะวิธีที่ง่ายๆนะคอยรู้ความรู้สึกของตัวเองไปเรื่อยๆนะจำประโยคนี้ไว้ให้ดีเลยนะคอยรู้ความรู้สึกของตัวเอง รู้สึกเบื่อก็รู้นะรู้สึกกังวลก็รู้รู้สึกกลัวก็รู้นะ รู้สึกอะไรก็รู้ไป นะในความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นในใจคอยรู้คอยรู้คอยรู้นะ ความทุกข์เกิดขึ้นในใจก็คอยรู้ มีความสุขเกิดขึ้นไหม มีเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่มีนะวันไหนหมอไม่มาสั่งเจาะโน่นเจาะนี่วันนี้มีความสุขเพราะเคยโดนทุกวันนะวันนี้ไม่โดนมีความสุขนะ ไม่ใช่ไม่มีนะ เนี่ย มีความสุขเราก็รู้มีความทุกข์เราก็รู้นะคอยรู้ทันใจตัวเองไปเรื่อยๆ นะมันกลัวก็รู้มันโกรธก็รู้มันกังวลก็รู้มันหงุดหงิดก็รู้นะ มันเป็นยังไงคอยรู้ความรู้สึกของตัวเองไปบ่อยๆถ้าเรารู้ความรู้สึกของตัวเองได้ชัดเจนเนี่ยความรู้สึกมันจะมาครอบงำใจเราไม่ได้ นะอย่างความกลัวเกิดขึ้นเรารู้ปั๊บความกลัวมันจะแยกออกไปจากใจเรานะความกังวลเกิดขึ้นเรารู้ปั๊บนะความกังวลจะแยกออกไป ใจเราจะเป็นอิสระจากอารมณ์ทั้งหลายนะ อารมณ์ทั้งหลายมีไหมมีได้นะไม่ห้ามเพราะเราไม่ใช่พระอรหันต์เนี่ยอยู่ๆจะบอกไม่มีกิเลสเลยนะมันเป็นไปไม่ได้ เพียงแต่ว่าพอมีโทสะมีความกลัวมีความกังวลอะไรเกิดขึ้น มีสตินะรู้ทันใจของตัวเอง มันจะไม่ขยาย ความเจ็บปวดไม่ขยายความทุกข์ทรมานให้มากเกินจริงนะ ไม่มากเท่าไหร่นะจะทนได้สบายๆ นะอยู่โรงพยาบาลไปนานๆรู้สึกสบายนะ บางคนไม่อยากกลับบ้านก็มีนะ พยาบาลสวยกว่าคนที่บ้าน เราไม่อยากกลับบ้านแล้วอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนไข้นะ ร่างกายเราเนี่ย เป็นหน้าที่ของหมอ ที่จะดูแล อย่าไปเชื่อเพื่อนมาก นะคำแนะนำสารพัดเลยนะหมอจีนหมอไทยหมอแขกหมอฝรั่งหมอผีหมอ อะไรต่ออะไรนะสารพัดเลยนะเอายามาเสนอให้พวกเราเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะมันกดดันนะ กดดันมากเลยต้องฉันนะต้องกินนะอันนี้ดีที่สุดเลยอีกเจ้าหนึ่งก็ดีที่สุดอีกนี่ก็ดีที่สุดนะ กินทุกอย่างเข้าไปเนี่ย ถ้าตายแล้วไม่ต้องฉีดฟอร์มาลีนเลย <laughs> เชื้อโรคมันไม่อยู่แล้วนะเข้ามาไม่ไหวแล้วไม่เน่า งั้นสำหรับคนที่เจ็บป่วยนะ ทำใจไว้อย่างหนึ่งว่า ความเจ็บป่วยนั้นก็เป็นของชั่วคราว นะมันไม่มีใครหรอกเจ็บตลอดชาติเจ็บตลอดเวลานะความเจ็บปวดมันก็อยู่ชั่วคราวมันมาแล้วเดี๋ยวมันก็ไป เพียงแต่บางคนถ้าร่างกายอ่อนแอมากนะความทุกข์โรคภัยไข้เจ็บมันไปพร้อมกับชีวิตเรา ยังไงเราก็ไม่แพ้มันนะเสมอกันอย่างมากนะ ไม่มีหรอกที่มันชนะเราอย่างมากก็เสมอกันนะถ้าอย่างเราเป็นมะเร็งเราตายนะเซลล์มะเร็งตายด้วยนะมันอยู่ไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นบอกกับมันดีๆนะว่าเองอย่าอาละวาดมากนักนะแผ่เมตตาให้มันบ้างนะ พอเราแผ่เมตตาใจไม่เกลียดมันนะใจจะสบาย ถ้าใจสบายสมาธิเกิดขึ้นมานะใจมันร่มเย็นเป็นสุขมีความสุขมีกำลังใจนะ เราไม่ต้องคิดอะไรมากเวลาเราผ่านการรักษาที่ยาวนานเนี่ยบางคนบอกโอ้โหอาจารย์จะต้องให้คีโม6 ครั้ง8 ครั้งอะไรฟังแล้วท้อแท้ใจ อยู่เป็นวันๆไปนะอยู่มีชีวิตเป็นขณะขณะเป็นวันๆไปนะวันนี้ให้ทำอะไรก็ทำไป อย่าไปคิดว่าเหลืออีกกี่วัน นะเหลือต้องให้ยาอีกกี่รอบอะไรเงี้ยคิดมากก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันไปทีละวันทีละวันนะแป๊บเดียวเองอ่ะ นะเหมือนบางคนแต่งงานนานๆใครแต่งงานนานๆบ้างมีไหมในนี้ นะ อยู่ไปวันๆนะไม่มีอะไรเลยอุเบกขาอย่างเดียวเลย <laughs> นะเดี๋ยวก็ผ่านไปปีนึงแล้วนะ แล้วเสร็จแล้วไปเล่าให้คนฟังเนี่ยแต่งงานมา30 ปีแล้ว ความรู้สึกนะ เหมือนอยู่กับโต๊ะเหมือนอยู่กับเก้าอี้ <laughs> เฉยๆอ่ะใจมันเฉยๆสักอย่างนะใจไม่ดิ้นรนใจไม่ทุกข์ร้อนอะไร งั้นเรา อันแรกเลยยอมรับความจริง มันป่วยแล้วล่ะนะถ้ามันป่วยแล้วล่ะเราอยากให้มันไม่ป่วย เราจะกลุ้มใจนะ งั้นความทุกข์ทางใจเนี่ยไม่ใช่เกิดจากการเป็นมะเร็ง ความทุกข์ทางใจเกิดจากไม่อยากจะเป็นมะเร็งแล้วมันดันเป็น นะแต่ว่าตอนนี้มันเป็นแล้ว เป็นแล้วก็รักษาไปเป็นหน้าที่ของหมอนะ รักษาได้ก็หมอเก่งรักษาไม่ได้ก็หมอก็งั้นๆอ่ะ <laughs> งั้นเราไม่ต้องกลุ้มใจ คนที่กลุ้มใจคืออาจารย์นะเป็นหัวหน้าหน่วยรักษายังไงว่าคนไข้ไม่รอดเลยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคนหน้าที่รักษานะคืออาจารย์คือหมอนะ เรามีหน้าที่ดูแลใจของเราอาจารย์มาดูแลใจเราไม่ได้นะ งั้นถ้าเรารู้เลยนะว่าความทุกข์ทางใจมันเกิดจากไม่อยากจะเป็นมะเร็ง เป็นแล้วอยากหายเร็วๆนะ3 วันหายกลับบ้านได้จะดีมากเลยพูดเลยเป็นลิเกเลยนะ ต้องขั้นตอนการรักษามันยาว เนี่ยถ้าใจเรายอมรับความจริงนะ เราจะไม่ทุกข์มาก ความทุกข์ทางใจนะเกิดจากความอยาก ความอยากเนี่ยเกิดจากความยึดถือนะความสำคัญผิด ไม่รู้ความจริงของกายของใจนี่ลึกเกินไปนะหลวงพ่อจะไม่พูดเรื่องนี้ยากไป แต่ยังเป็นมะเร็งเนี่ยอยากให้ไม่เป็นทุกข์แน่นอนเพราะเป็นแล้วนะ เป็นมะเร็งแล้วอยากให้หายทันที ทุกข์แน่นอนนะเพราะมันหายทันทีไม่ได้นะ มีชีวิตอยู่เป็นวันๆไปนะวันนี้ยังอยู่วันนี้ยังอยู่นะทำใจให้ร่าเริงทำใจให้เบิกบาน ร่างกายเนี่ยเราปล่อยซะปล่อยวาง หลวงพ่อมีคนหนึ่งลูกศิษย์นะวันนี้ก็มาศิษย์เก่ามะเร็งนะ ไม่สบายนะมาบอกหลวงพ่อเลยว่าอยู่ได้ไม่กี่วันแล้ว หมอบอกจะต้องตายในเวลาอันสั้น ตอนนี้ทำกรรมฐานอะไรก็ไม่ได้แล้วจิตใจว้าวุ่นหมดแล้ว หลวงพ่อบอกว่าก็อย่าไปทำมันสิ อย่าไปคิดนั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรไม่ไหวแล้วนะ ให้ทำใจ ว่าเราขอถวายร่างกายเนี้ย เป็นพุทธบูชา เอาร่างกายเราเป็นดอกไม้บูชาพระพุทธเจ้า ทำใจอย่างนี้เลย นะไม่ใช่ของเราอีกต่อไปแล้วมันเป็นสิ่งที่เราถวายพระไปแล้วนะ นี่พอใจเราไม่กังวลนะ ปรากฏว่าแกทนทานนะหมอเนี่ยเสียหน้ามากเลยหมอบอกจะตายในเวลาสั้นอยู่ป่านนี้ยังไม่ตายเลยตั้งหลายปีแล้วนะหลวงพ่อทำท่าจะตายก่อนด้วยซ้ำไป <laughs> ดีว่าอาจารย์เก่งนะ รักษาหลวงพ่อหาย นี่สำหรับคนไข้นะ คนไข้เนี่ยคอยรู้ทันใจตัวเองไป นะถ้าใจเกิดหงุดหงิดขึ้นมาใจมีความไม่อยากใจอยากอย่างโน้นใจไม่อยากอย่างนี้นะคอยรู้ทันบ่อยๆ แล้วใจจะสบายนะความทุกข์จะเหลือแต่ทางร่างกายความทุกข์ทางใจจะไม่มี นะนี่สำหรับญาติคนไข้ก็จำเป็นนะ ญาติคนไข้เนี่ยหลวงพ่อเคยมีลูกศิษย์คนหนึ่ง ยังเด็กๆเลยนะอายุไม่มากหรอกยังไม่ถึง20เลย เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแล้วก็เร็วมากเลย เด็กคนนี้หัดภาวนามาตั้งแต่เล็กๆเลย มาเล่าให้หลวงพ่อฟังว่าทุกวันนี้เหนื่อยมากเลยต้องคอยปลอบแม่ อ๋อคนป่วยนะต้องคอยปลอบ <laughs> ญาติอ่ะ ญาตินะโอ้ยเศร้าโศกนะเศร้าเสียอกเสียใจ คนป่วยเนี่ยต้องใช้พลังงานมากมายในการมาปลอบนะ กว่าแม่จะ ตั้งสติได้อะไรเนี่ยนะลูกเหนื่อยแทบแย่เลย งั้นคนป่วยเนี่ย ก็ต้องดูแลจิตใจตัวเองนะ ญาติของคนป่วย ก็ต้องดูแลจิตใจตัวเองนะ อย่างมันกังวลมันกลัวมันอะไรมันเป็นแบบเดียวกันอ่ะมันห่วงนะมีความรักมีความห่วงใยมีอะไรต่ออะไรสารพัดเลยนะบางคนก็กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรต่ออะไรนะมีเรื่องที่ต้องคิดมากมายเลยค่ารักษามันแพงเนี่ย ให้คอยรู้ทันใจของตัวเองเหมือนกันนะ ใจกังวลขึ้นมาก็รู้ใจเป็นยังไงขึ้นมาก็รู้ การรู้ทันใจของตัวเองเนี่ยมันจะทำให้เราไม่ไปขยาย ความทุกข์ทรมานให้เกิดขึ้นกับใจนะความทุกข์มันจะอยู่เฉพาะร่างกายญาติก็เหนื่อยนะต้องมาเฝ้าไข้ต้องวิ่งไปวิ่งมาต้องซื้อยาต้องโน้นต้องนี้นะมีคำว่าต้องมากมายแล้วก็คำว่าห้ามเยอะแยะเลยนะห้ามกินโน่นห้ามกินนี่ห้ามโน่นห้ามนี่เยอะแยะนะ เนี่ย ญาติก็ลำบาก คนไข้ก็ลำบากนะ งั้นหน้าที่ของเราเนี่ยจะช่วยตัวเองทำไงจะทุกข์ให้น้อยๆนะก็คือรักษาใจของเรา เครื่องมือในการรักษาใจเรียกว่าสติ สติเป็นตัวรู้ทันว่ามีอะไรเกิดขึ้นในใจของตัวเองนะเพราะฉะนั้นเราคอยสังเกตจิตใจของเรา สิ่งที่เกิดขึ้นในใจเราเนี่ย มีสองกลุ่มใหญ่ๆนะกลุ่มหนึ่งคือความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์อีกกลุ่มหนึ่งเป็นความรู้สึกดีความรู้สึกชั่วนะสุขกับทุกข์ดีกับชั่ว อันนี้มันหมุนเวียนอยู่ในใจเราทั้งวันนะมีตลอดเวลาตื่นขึ้นมาปุ๊บคิดเรื่องนี้มีความสุขคิดเรื่องนี้มีความทุกข์เห็นคนนี้มีความสุขเห็นคนนี้มีความทุกข์เนี่ย มันจะเกิดความรู้สึกอย่างนี้สุขทุกข์ขึ้นมาในจิตใจของเรานะตามองเห็นหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายกระทบสัมผัสใจคิดนึก เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างตามมา บางทีตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์นะตามองเห็นนะก็เกิด กุศลสมมติว่าเราเห็นพระมาบิณฑบาตจิตเป็นกุศลขึ้นมา หรือบางทีเห็นพระมาบิณฑบาตจิตเกิดอกุศลนี่พระจริงหรือพระปลอมเนี่ยสงสัยนะ หงุดหงิดอย่าไปให้มันกินดีกว่าอย่างนี้นะ ถ้าตาเรามองเห็นนะจิตเป็นกุศลก็ได้เป็นอกุศลก็ได้นะ สรุปนะสรุป หัดรู้ทันใจตัวเองขณะนี้มีความสุขรู้สึกไหม ขณะนี้มีความสุขรู้ว่ามีความสุข ลองสังเกตที่ใจที่มีความสุขซิ สังเกตไหมมันค่อยๆนิ่งลงใช่ไหมความสุขค่อยๆลดระดับลงใช่ไหม ต่อไปเวลามีความทุกข์ก็ไปสังเกตแบบเดียวกันนะ แล้วด้วยใจที่เป็นกลางนะความทุกข์จะลดระดับลงนะทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็หายไปเกิดขึ้นแล้วก็หายไปมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันไปเรื่อยๆนะ ทั้งคนไข้ทั้งญาติของคนไข้นะทั้งเพื่อนฝูงพี่น้องอะไร นะคอยรู้ทันใจตัวเองนะ แล้วเกิดแถมอีกข้อหนึ่ง เกิดคนไข้รักษาไม่ได้จริงๆบางคนรักษาไม่ได้เป็นเรื่องธรรมชาตินะเป็นเรื่องธรรมชาติ บางคนมาถามว่าถ้าจะตายจะทำยังไงต้องเรียนเหมือนกันตรงนี้สำคัญนะ ทำไงเราจะตายอย่างมีความสุขได้ นะให้คอยรู้ทัน ร่างกายเจ็บป่วยรู้สึกไปนะใจกังวลใจเป็นยังไงคอยรู้สึกไปดูกายดูใจไปอย่างนี้รับรองว่าไปดีกว่าเก่านะไปสุคติ งั้นนี่เทศจนครบวงจรแล้วนะตั้งแต่ป่วยจนกระทั่งรักษาหายก็ดีนะรักษาไม่หายก็ดีอีกนะมีวิธีมีทางเลือกที่เราจะไปได้ดีนะ เราดูจิตดูใจไปนะ เจ็บป่วยน้อยทุกข์ทรมานน้อยนะไม่กังวลหายเร็วด้วยนะจะหายได้เร็วกว่าคนที่เครียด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 หายยาก นะถ้าใจสบายมาหายเร็ว นะ แล้วก็ ฝึกไปเรื่อยๆหัดรู้ทันความรู้สึกของตัวเองไปเรื่อยๆนะ วันนี้เทศเท่านี้นะเพราะว่าเขาให้เวลาครึ่งชั่วโมงปกติเทศชั่วโมงครึ่ง <laughs>